สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์กับการซื้อขายนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงการซื้อขายเราก็มักจะได้ยินคำว่ากำไรขาดทุนหรือว่าลดราคานะครับ ซึ่งวันนี้ครูจะมาอธิบาย สาม คำนี้ให้นักเรียนได้รู้กันก่อนนะครับคำว่ากำไรนะครับ ตัวอย่างเช่น กำไรร้อยละสิบหมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าถ้าลงทุน หนึ่งร้อย บาทนะครับ จะขายได้กำไร สิบ บาท นั่นก็แสดงว่าเราขายของไปในราคา แล้วก็ต้นทุนบวกกับกำไรก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ บาท ทีนี้คำว่าขาดทุน ตัวอย่างเช่น ขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าถ้าลงทุน หนึ่งร้อย บาท แสดงว่าเราขายขาดทุน ยี่สิบห้า บาท ดังนั้นแสดงว่าเราขายของไปในราคา เจ็ดสิบห้า บาทนั่นเองครับ ทีนี้คำว่าลดราคา ตัวอย่างเช่น ลดราคา สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ หมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าถ้าเราติดราคาสินค้า หนึ่งร้อย บาทนะครับ แสดงว่าเราลดให้ สามสิบสอง บาท นั่นก็คือเราขายไปในราคา หกสิบแปด บาทนั่นเองครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างของโจทย์ปัญหา เกี่ยวกับกำไรขาดทุนนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ ร้านค้าลงทุนซื้อเสื้อตัวหนึ่งราคา เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ขายไป เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ร้านค้าขายเสื้อตัวนี้ได้กำไรร้อยละเท่าใด วิธีทำนะครับ ก่อนอื่นเราก็หาก่อนว่าร้านค้าได้กำไรเท่าไหร่ โดยเอาราคาขายตั้งลบด้วยต้นทุนนะครับ ซึ่งก็จะได้เท่ากับ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ลบ เจ็ดร้อยยี่สิบ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบสอง นี่คือกำไรนะครับ ทีนี้ในการแก้โจทย์ปัญหาเราก็จะใช้ สาม ขั้นตอนเหมือนที่เราเคยเรียนมานะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อน ดังนั้นทุน เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ขายได้กำไร สองร้อยห้าสิบสอง บาท เอาสิ่งที่เขาถามไปทางขวามือของเรานะครับ ขั้นตอนที่สอง เทียบกับหนึ่ง ถ้าทุน หนึ่ง บาทขายได้กำไร เราก็เอากำไรเป็นเศษส่วนด้วยทุนก็คือ สองร้อยห้าสิบสอง ส่วน เจ็ดร้อยยี่สิบ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เทียบกับ หนึ่งร้อย ก็คือถ้าทุน หนึ่งร้อย บาทขายได้กำไร แล้วก็ หนึ่งร้อย คูณกับเศษส่วนที่ได้ในบรรทัดที่สอง นั่นก็คือ สองร้อยห้าสิบสอง ส่วน เจ็ ร้อยยี่สิบ ทีนี้ในการคูณเศษส่วนเหมือนเดิมครับ ถ้าลงท้ายด้วยศูนย์ก็จับคู่ตัดศูนย์ หาศูนย์ตัวนี้กับศูนย์ตัวนี้ตัดออก ตัวนี้ก็จะเหลือสิบ ตัวนี้ก็จะเหลือเจ็ดสิบสอง ทีนี้ครูเอาสองมาตัดทอน สองเท่าไหร่ได้สิบ สอง ห้าเป็นสิบ สองเท่าไหร่ได้เจ็ดสิบสอง สอง สามสิบหกเป็นเจ็ดสิบสอง ทีนี้สามสิบหกกับสองร้อยห้าสิบสองสามารถตัดทอนกันได้ โดยเอาสามสิบหกมาตัดทอนนะครับ สามสิบหก หนึ่งเป็นสามสิบหก สามสิบหก เจ็ดเป็นสองร้อยห้าสิบสอง ทีนี้ส่วนเหลือหนึ่ง เศษเหลือเจ็ด ครูก็เอาเจ็ดคูณกับห้า เจ็ดคูณห้าเท่ากับสามสิบห้า ดังนั้นร้านค้าขายเสื้อตัวนี้ได้กำไรร้อยละสามสิบห้านั่นเองครับ ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ออมสินขายหมวกให้ขุนเก้าร้อยบาท ถ้าออมสินซื้อหมวกใบนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ออมสินขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ ก่อนอื่นเราก็หาก่อนว่าขาดทุนกี่บาทใช่ไหมครับ โดยเอาราคาที่ซื้อมาตั้ง ลบด้วยราคาขาย หนึ่งพันสองร้อย ลบเก้าร้อย ก็จะเท่ากับสามร้อย ใช่ไหมครับ เหมือนเดิมครับ สามขั้นตอน ขั้นตอนแรกเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก่อน ทุน หนึ่งพันสองร้อย บาท ขายขาดทุน สามร้อย บาท ต่อไปถ้าทุน หนึ่ง บาท ขายขาดทุน เราก็เอาขาดทุนเป็นเศษส่วนด้วยต้นทุนนะครับ ก็ สามร้อย ส่วน หนึ่งพันสองร้อย ขั้นตอนสุดท้ายเทียบกับ หนึ่งร้อย ถ้าลงทุน หนึ่งร้อย บาท ก็จะขายขาดทุนนะ แล้วก็ หนึ่งร้อย คูณกับเศษ สามร้อย ส่วน หนึ่งพันสองร้อย ทีนี้เราก็สามารถตัดทอนกันโดยเอา หนึ่งร้อย กับ หนึ่งพันสองร้อย ก่อน เอา หนึ่งร้อย มาตัดทอนเลยนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง เป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบสอง เป็น หนึ่งพันสองร้อย ทีนี้ สิบสอง กับ สามร้อย ก็ตัดทอนกันได้ สิบสอง หนึ่ง เป็น สิบสอง สิบสอง ยี่สิบห้า เป็น สามร้อย ส่วนเป็น หนึ่ง เศษเป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คูณ หนึ่ง ก็ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ดังนั้นออมสินขายหมวกขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ เป็นไงกันบ้างครับ สองตัวอย่างทั้งขาดทุนและกำไรก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ